ยังไม่กลับ
ก็วันนี้เล็กๆครับ มาประชุมกับเพื่อนๆ จัดงานเลี้ยงรุ่นครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่หกนพหกครั้งที่หกปีหกหกค่ะ
อ่า ประมาณวันที่เท่าไหร่
อ่า
สิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าพฤศจิกายน
อ่าเพื่อนๆเตรียมตัวนะครับ เลี้ยงรุ่น
อยากให้มาหลายๆเนาะ
อืมนี่
อยากให้เพื่อนๆมา
นั่งกิน
เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดเนาะเดี๋ยว
เนื้อย่างเล็กๆครับกับเพื่อนๆคณะกรรมการของเรา
ประหมาน
เราเราน่ะอยู่ในกลุ่มในหมู่ที่ตั้งรอเพื่อนๆมาปะทะ
อ่า เรา
ออกปะทะ
เราเป็นเราที่ตั้ง
สนุก เลยเราอยู่ในจุดที่ตั้งละ
ให้ เพื่อนๆอยากมาปะทะก็เชิญเนาะ
มาเลยเออ มาเลย
ครั้งที่หก
มาเถอะคิดถึง
เสื้อเป็นสีอะไร
น่าจะเป็นแดงค่ะ แดงตัวหนังสือสีขาว
สีแดงเนาะ
ขอ น่าจะขอเป็นปีสุดท้ายเนาะถ้างั้นมีคนหลายคน request มา อยากแต่งตัวแบบสวยๆบ้าง
อ่าอ่า
เราก็เลยบอกอ่ะในเมื่อปีนี้มันเลขมันสวยนะเนาะอยากได้ เนี่ยตัวเลขมันสวย
ความโอเคแล้วนะ
นพหกครั้งที่หกปีหกหกเนาะมันสักครั้งเลยอะแล้วต่อไปเราก็ค่อยอ่ะจัดเป็นธีมก็ได้
โอเค จัดเป็นแบบอื
ใครเสนอมาเนาะ
ม
เอาอันนี้ก่อน
เอา
เป็นจัดเป็นที่ระลึกเก็บไว้เป็นที่ระลึกปีสุดท้าย
ที่ไหนที่ไหน
เสื้อ
ไม่ไม่ไม่สุดท้ายนะไม่สุดท้าย
จัดที่ไหน
ไม่ไม่ใช่สุดท้ายหมายถึงว่าทำเสื้อเป็นปีสุดท้าย
อ่าแต่
จัดก็น่าจะ request ไว้แล้วเนาะว่าเป็นนามหมอป้อม มันเหมือนมันมันมันก็พร้อมนะคะ
ทุกอย่าง
เหมือนถึงว่าถ้าเราไปสถานที่อื่นมันก็แพงอะเนาะมันมีค่าใช้จ่ายสถานที่แพง แต่ในในในจุดจุดเนี้ยเราจับต้องได้ ยาวได้แล้วพี่มีพี่หมวดหลายหมวดควบคุม
อ่ายาว
ยาวหลายวันค่ะ
อ่า
ยาวหลายวันได้อะไรประมาณเนี้ย
ยาวข้ามวัน
ข้ามวันข้ามคืน
เอาเชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย
อ่ะ
อยากเจอนะคะเพื่อนๆนพหก
น้องก็อยากเจอเพื่อนทุกคนนั่นแหละ
อยากเจอเพื่อนทุกคนค่
เออเนาะ
อ่า
ะ
ชีวิตข้างหน้าอยากให้มีแต่ความสุขเนาะ
ร้อย ร้อยสิบสามคนที่มาสักร้อยสิบสองก็โอเคนะ
มาทุกคนเลยยิ่งดี
เอออยากให้มาทุกคนนั่นแหละขาดใครไปก็ไม่สนุกค่ะขาดใคร
อะไรนะไม่ที่เป็นนะตรงอะไรนะ
ชุมเล็ก
กูเออไม่ใช่กึ่งกระมู
ๆ ครับ
กระมู
กึ่งกระมู
ให้แปลเอาเองเนาะ
แล้วเองกึ่งกระมู
อะไรนะ ด้านหลังเขียนว่าอะไรนะ
กึ่งกระมู
อ่า เพื่อนเพื่อน
เพื่อนกันตลอดไป
กระมูเพื่อนกันตลอด
กึ่งกระ
กึงกับ
ไป
มูกึ่งกระมู
กึง กึงกับมูแปลว่าอะไรน่าจะเขียนด้านหลัง
ผวนคำค่ะ คำผวนผวนเอาเอง
อ่า
ผวนเอาเอง
เดี๋ยวเจอกันนะครับ เลี้ยงรุ่นครั้งที่หกวันที่สิบ
สิบแปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าพฤศจิกา
สิบแปดสิบเก้าพฤศจิกาครับ
หกหกนะ ไม่ใช่หกเจ็ด
ครั้งที่หกปีหกหก
อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ